แล้วค่ะ เรื่องจิตนอกจิตในเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ คือฟังจาก ที่บอกว่า ตอนที่ปฏิบัติกับอาจารย์เจ้าคุณน่ะ อาจารย์เจ้าคุณไม่พูดคำว่าจิตนอกจิตในไม่พูดแนะ ก็ว่ามันฟังมีคนพูดว่ามันเกี่ยวกับวินัยท่านพูดไม่ได้ เราก็ไม่รู้ยังไงนะ คือแต่ตอนนี้ท่านก็เริ่มที่จะพูดตรงนี้แหละเรื่องที่มันมีจิตตัวหนึ่งจุดจิตตัวที่มันบรรลุธรรมท่านเริ่มพูดแล้ว นะคะงั้นแสดงว่าวิธีของแม่ชีไม่ผิดแต่แม่ชีจะเรียกจิตนอกจิตในตามแบบอาจารย์อุดรเพราะเข้าใจง่าย นะคะ ที่บอกว่าบรรลุธรรมแบบรวดเร็วและสะดวกเนี่ย สะดวกและรวดเร็วเนี่ย นะคะที่เราบรรลุไม่ได้ นะคะ เพราะว่าจิตของเรามันถูกบดบัง นะคะ เราจริงๆแล้วเราสามารถผ่านสิ่งบดบังนั้นได้ แล้วเราจะเห็นว่าสภาพจิตที่เข้าถึงวิมุตติ เนี่ยมันจะถ้าสมมติว่าเราผ่านในสิ่งบดบังเนี่ยเราจะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว นะคะอันนี้มั่นใจว่าไม่พูดผิดเพราะว่าครูบาอาจารย์เริ่มที่จะแบบ ยอมพูดแล้วนะคะ เนี่ยเข้าถึงวิมุตติได้อย่างรวดเร็วอย่างขี้เหร่เลยคือโสดาบันก็บอกโสดาบันเนี่ย สภาวะมันไม่ได้ลึกลับอะไรนะ มันตื้นๆแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความรู้จักกับจิตก่อน ซึ่งจิตของเราอ่ะมันมีอยู่สองอย่าง ก็ ที่อื่นเนี่ยเขาอาจครูบาอาจารย์ท่านอื่นอาจจะพูดเป็นแบบอื่นนะ อย่างเช่นให้ไปดูตัวรู้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะคะ แต่ว่าของแม่ชีก็จะเรียนแบบอาจารย์อุดรเพราะว่าดูรู้สึกว่ามันฟังเข้าใจง่าย คือที่บอกว่าจิต พูดแบบจิตมันมีสองอย่างคือจิตนอกกับจิตในที่เคยพูดมาแล้ว เรียกว่าที่พูดว่าจิตนอกจิตในเพราะว่าแม่ชีพูดในฐานะแม่ชีแยกจิตได้ แยกจิตออกว่าจิตนอกจิตในนะคะแต่บางทีมันอยู่ด้วยกัน มันอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะไอ้ตัวนิ่งตัวเฉยเท่ากับมันเหมือนเรามีสองอารมณ์อะไรประมาณนั้นนะคะพูดในฐานะแยกจิตออกได้ ซึ่งก็ อยากให้พวกเราอะแยกจิตได้เหมือนกัน แต่แยกได้มันง่ายมากเลย วิธีแยกจิตจริงๆนะมันไม่ได้ยากหรอกไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ไม่ได้พยายามเลยมาเอง เราไม่ได้ตั้งใจจะแยกนะแต่เรา ดูเป็นคือเห็นจิตนอกจิตในให้ดูให้เป็น เราไม่ได้พยายามจะไปแยกตรงนู้นตรงนี้อันนั้นมันพยายาม จิตนอกมันเป็นตัวหลอก ส่วนใหญ่จิตนอกอ่ะก็ตัวขันนะขันห้าน่ะตัวหลอกให้เราหลงทาง แต่จิตในมันจะเป็นของจริงมันทำให้เราเข้าถึงความหลุดพ้นได้เนาะ จิตนอกที่เราคุ้นเคยก็ คือจิตที่มันนึกมันคิดนั่นแหละ มันปรุงมันแต่งรู้สึกได้ความฟุ้งซ่านวุ่นวายกิเลสอะไรก็เกิดกับจิตตัวนอกนี้หมดเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหลอกให้เรา เรียกว่าหลอกให้ผู้ปฏิบัติหลงทางด้วยนะ หลอกให้ยากในการปฏิบัติ หลอกว่าดูจิตเนี่ยมันยากนะในการปฏิบัติยากจัง ที่ผ่านมาก็ เวลาเกิดความวุ่นวายเราก็คิดว่า มันมีอย่างเดียวคือจิตมันวุ่นวายเราจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมไอ้จิตเราฟุ้งวุ่นวายอะไรเงี้ยเราก็จะคิดอย่างนี้ แต่ไม่เคยคิดว่า ไอ้จิตนอกเนี่ย นอกต่างหากที่มันวุ่นวาย ไม่ใช่จิตในจิตนะคะจิตในเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักจิตไง จิตในไม่ได้วุ่นวายจิตที่เราเห็นจิตนอกมันวุ่นวายมันเขาเรียกออฟไซด์อ่ะพูดภาษา เรียกว่ามันชอบออฟไซด์นะคะ เมื่อเราคิดว่าจิตเราวุ่นวายก็พยายามกำจัดความวุ่นวาย นะ มันก็จริงๆแล้วมันก็เสียเวลานะ แต่ถ้าใช้เวลาเป็นปีมันก็ยังวุ่นวายก็เสียเวลาเป็นปีนั่นแหละ นะเพราะปฏิบัติไม่ถูกจุด ปฏิบัติไม่ตรงเรียกอุชุปฏิปันโนนะมันไม่ตรงมันข้างๆคูๆเรียบๆเคียงๆวนอยู่อย่างนั้นมันไม่ยิงเข้าประตูสักทีนึง คือ ถ้าจะหลุดพ้นจริงๆอ่ะมันต้องมาดูตัวใน ซึ่งมันไม่มีลักษณะเหมือนจิตนอกแหละ ถ้าไม่พยายามสังเกตมันก็ไม่เห็น แต่บางคนก็เห็นแบบง่ายๆนะ อย่าง คุณแม่ชีที่มาเนี่ยเขาเห็นแล้วนะแต่เขาไม่เห็นความสำคัญของมันไง เขาเห็นแบบง่ายเลยแล้วรู้ไหมว่าจิตเขามันเดินทางแล้ว หรือ เขาบอกอยู่ๆเขาก็รู้สึก อะไรอ่ะ เห็นจิตตัวเองมันไม่เที่ยงอะไรเงี้ยนั่นแหละจิตมันเดินทางแล้วแต่เขา ก็ยังอยากติดเขาติดรูปแบบ จะต้องข้ามโคตรอะไรเขาอย่างเงี้ยแม่ชีก็ไม่พูดอะไรแล้วแต่เขา จริงๆมันเห็นกันง่ายเนี่ยเขาเห็นง่ายๆแม่ชีก็ว่าเขาเห็นง่ายเพราะว่าอินทรีย์เขาดี นะคะแต่อาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างซึ่งเขาทำให้เขาผ่านไปไม่ได้ไง จิตในมันจะมีลักษณะแบบนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างๆเขาจะเห็นลักษณะจิตเฉยเหมือนแม่ชี แม่ชีก็ถามว่าตอนนี้จิตเป็นไง เฉยไม่คิดอะไรเลย เราก็ดูนะเขาบอกว่าบอกให้เราดูเราก็ดูกลางคืนเราก็ดูก่อนนอนเราก็ดู เขาก็เล่าให้ฟังตอนไปเขาก็บอกว่า เขาเก็บมะม่วงนะมันอยากกินมากเลยเสียดายนู่นนี่นั่น เดี๋ยวตอนเช้าค่อยกิน พอเช้ามาเขาก็บอกว่าตอนนี้ทำไมไม่อยากเลย เมื่อวานอยากกินมาก แล้วเขาก็คิดแล้วจิตมันก็สอนเขาเองว่า จิตเรายังไม่เที่ยงเลยเนี่ยมันสอนเขาแล้วอะ แต่เขาไม่ยอมต่อยอดมันเขาคิดว่า เขาคิดไปเองก็คือจิตตัวนี้แหละมันสอนเขาแล้วเขาดูเขาเห็นอยู่บ่อยๆแหละจิตมันก็เดินทางของมันเลยเนี่ยค่ะเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นอย่างนี้จิตมันสอนเองว่า แม้กระทั่งจิตเรามันยังไม่เที่ยงเลยเนี่ยมันจะบอกเราหมดเลย เขาก็บอกแม่ชีนะแม่ชีก็บอกอันนั้นน่ะมันถูกแล้วนะ แต่เหมือนเขาก็ยังแบบว่า คือเขาไม่มั่นใจเขาไม่เชื่อว่าอะไรมันจะง่ายขนาดก็มันง่ายจริงๆไงเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ แล้วตัวเองจะให้มันมีอะไรเหรอ เขาจะเอาไอ้ข้ามโคตรนะให้ได้ก็เลยปล่อยไป เนี่ย ซึ่งเรียกว่าไอ้จิตนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างๆเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นนะไอ้จิตตัวเนี้ยเราก็บอกนะแม่ชีอธิบายว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นนะ ไม่ได้ตั้งใจให้มันนิ่งมันเฉยนะมันเป็นของมันเอง มันจะเฉยมันก็เฉยมันเอง ไม่เกิดจากการทำสมาธิขึ้น ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วเขาเข้าใจหมดเลยนะ มันไม่ได้สร้างมันเป็นเฉยของมันเองใช่ไหมบอกใช่เนี่ยมันก็เฉยนี่ไงเราฟังตัวเองพูดเราก็เฉยนะ เขารู้หมดแล้ว แต่ที่เราไม่เห็นเพราะว่ามันบางคนเนี่ยมันมองไม่เห็นจิตนอกบดบังเราก็บอกเขาว่าเขาโชคดีแล้วนะที่เขาเห็นนะบางคนมองไม่เห็นเลยนะพยายามดูเท่าไหร่ก็ เห็นแป๊บๆแล้วก็ไม่มาแล้วเนี่ย ของเขาเนี่ยจิต ตัวในเนี่ยอยู่กับเขาตลอดเลยเนี่ย แต่เขามองไม่เห็นความสำคัญเลยเขาคิดว่ามันไม่ได้สำคัญ เนี่ย จิตนอกเนี่ยมันเรียกว่าคนไม่เห็นนะทำไม่เป็นเพราะว่าจิตนอกบดบังแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้บังหมดนะ มันไม่บังตลอด มันจะมีบางช่วงที่เรารู้สึก สบายๆเนี่ยแม่ชีก็นำเขาบอกว่าเรารู้สึกสบายๆเฉยๆก่อนจะนอนน่ะเราเห็นไหม เนี่ยให้เขารู้จักจิตก่อน ถ้าเราไม่รู้จักมันก็ต่อยอดสภาพนี้ไม่ได้ เขาเห็นแล้วนะแต่เขาไม่ต่อยอดด้วยวิธีนี้ เขาก็จะไปวิธี ที่เขาปฏิบัติมา3 เดือน3 ปีแล้วอะ ไปตรงนั้นเขาต้องไปเริ่มใหม่นะ ไม่ใช่ไปต่อจากงุยเตาอูนะ ถ้าไปทำโมลีเขาก็จะเอาของเขา มันก็เป็นหลักเดียวของ งุยตะอูนั่นแหละแต่เขาต้องไปเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็จะผ่านญาณ16ได้โสดาบันเนี่ย มันไม่ได้ง่ายหรอก ไม่ง่ายต้องผ่านการอธิษฐาน แต่ถ้าเนี่ยเขาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นแล้ว เขาบอกอยู่ๆจิตมันก็บอกว่าเมื่อวานอยากวันนี้ไม่อยาก แล้วมันก็บอกว่าไม่เที่ยงเนี่ย แล้วก็บอกว่าดูไปเรื่อยๆสิอะไรเงี้ย คือเขาจะไปอยู่ที่ธรรมโมลีแต่เขาไม่กล้าบอกแม่ชี พอเขาไปถึงที่นั่นปุ๊บเขาขออยู่เลยเนี่ย เราก็ไม่ว่าอะไรหรอกแล้วแต่เขามันไม่ใช่ตัวเราเนาะ มันไม่ได้เป็นปัญหาเราด้วยเราก็พยายามที่จะ บอกวิธีรวดเร็วแล้วเพราะว่าเขามานานแล้ว หวังดีกับเขาแหละแต่เขาไม่เอาเราก็ไม่เป็นไรไม่โกรธด้วยนะเฉยๆเนี่ยให้เราสังเกตเราจะต่อยอดของสภาพนี้นะเราต้องสังเกตจิตตัวเอง ไม่ว่าจะเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ได้ห้ามเลยนะ พยายามสังเกตจิตตัวไหน ส่วนจิตตัวนอกก็ ให้เรารู้เท่าทันแล้วก็ ไม่ อย่าไปตามมันอย่าไป ให้มันกระชากลากถูเราไป คืออย่าไปไหลตามมัน มันคิดหรืออะไรมันเราก็ตัดบทไปก่อน มันฟุ้งปุ๊บเรารู้เลยละเลย ต้องละให้ได้นะเลิกคิดเลย ตัดบทใช้วิธีตัดบทเอาฝึกอย่างนี้ไว้ก่อน เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหม ให้อยู่กับจิตในให้มากที่สุดอะเราเพื่อต้องการให้อยู่กับมันมากที่สุด เพื่อให้เห็นจิตในให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลองดูเนี่ยลองดูตอนนี้เป็นไงจิตพี่เล็กเป็นยังไงตอนนี้จิต เป็นยังไงมาฟังแม่ชีนี่เป็นไง
เฉยๆค่ะ
เฉยๆนะทุกคนก็รู้สึกจะเฉย คุณแม่ชีนี้สภาวะดีนะ เฉยแล้วก็ วันรุ่งขึ้นเขาไปเร็วมากเลยสภาวะเขาดี นะ เรียกว่าเห็นเฉยๆนะนิ่งเฉยพยายามดูบ่อยๆนะพี่ อย่าไปดูแช่
ค่ะ
ฟังไปแล้วก็หันมาดูอีกทีเอาฟังแม่ชีไปแล้วก็มาดูไม่ต้องกลัวว่าฟังไม่ทัน ฟังไปปุ๊บ เรามาดูจิตตรงนี้มันเป็นยังไงเราก็ฟังอยู่เนี่ยนะ นะคะพยายามดูบ่อยๆแล้วก็เลิกดู แต่ดูบ่อย หรือเราจะไปดื่มน้ำก่อนหิวคอแห้ง ดื่มเสร็จก็ดูอีกตอนนี้จิตมันเป็นยังไง นะเอาเงี้ยแบบบ่อยๆแบบเนี้ย ยังนิ่งเราก็ดื่มน้ำเอ๊ะตอนนี้จิตมันเป็นยังไงดื่มเสร็จแล้วก็ตอนนี้มันเป็นยังไง ทำภารกิจเองก็เหมือนกันแล้วก็กลับมาเช็คอีก นิ่งๆอยู่แล้วก็เลิกดูอย่างเงี้ยแหละทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ดูแช่ ถ้าแช่มันเหมือนไปบังคับมันเพราะจิตตัวนี้ไม่ชอบบังคับ นะคะ พอดูบ่อยๆมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ต่อไปเราจะสามารถ เขาเรียกอะไร ยักย้ายถ่ายเทตามอิริยาบถต่างๆเช็คดูจิตทุกอิริยาบถเลยหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นกลางวันกลางคืน คุณแม่ชีเนี่ย แกบอกว่าลืมตาแกก็เห็นหลับตาแกก็เห็นแกได้แล้วอะ แม่ชีก็คิดว่าแกจะปฏิบัติต่อไม่เอาเฉยเลย <laughs> เบอร์คือเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรมันจะปฏิบัติแล้วไม่มีอะไรปฏิบัติได้ไงเถียงด้วย <laughs> เราก็เลย แม่ชีเงียบ แล้วก็เรียกว่า เราดูจนติดเป็นนิสัยนี่แหละเรียกว่า มันเป็นการสร้างนิสัยนักปฏิบัติที่แท้จริงต้องเป็นเรียกว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ แล้วตรงจุดเนี่ยอุชุปฏิปันโนให้ตรงจุดมันมาด้วยกันเลยสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนมาด้วยกัน สร้างนิสัยอย่างนี้ให้ได้เนาะ การหลุดพ้นก็ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกเพราะมันอยู่ที่จิตแล้ว เสียดายคุณแม่ชีเขาได้แน่แหละไม่นานหรอก เราเห็นจิตแล้วมันจะพัฒนาที่จิตโดยตรง ไม่ใช่อาการของจิตนะ จิตนอกพระเจ้าเรียกว่าอาการของจิตที่แม่ชีพูดว่าจิตนอกพระเจ้าไม่เรียกจิตนอกหรอก พระเจ้าท่าน ตรัสเรียกว่าอาการจิต แต่แม่ชีเรียกจิตนอกมันฟังเข้าใจ อ่ะเอาเรียกว่าเรียนแบบอาจารย์อุดรท่านเรียกอย่างเงี้ยเราก็เรียกอย่างนี้บ้างแล้วกัน เมื่อก่อนก็เรียกไม่เป็นมันคืออะไร นะคะจิตนึกคิดเรียกว่าอาการ ตัวนอกเนี่ย มันแสดงอาการรู้สึกรับรู้ปรุงแต่ง นะคะ มันฟุ้งซ่านวุ่นวายต่อยอดไปเรื่อยเหล่านี้เรียกว่าอาการทั้งหมดเลย คิดฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นอาการทั้งหมดพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าอาการของจิต ซึ่งมันเป็นตัว มันหลอกให้เราหลงทาง ให้เราเรียกว่าให้เราไปพยายามจัดการกับมันไม่ให้ฟุ้งนั่นแหละ โดยการทำสมาธิอะไรที่ท่านทำนั่นแหละ แต่วิธีปฏิบัติให้เข้าถึงมรรคผลเนี่ย มันไม่ใช่วิธีปฏิบัติเพื่อจัดการกับอะไรนะ เราจะเข้ามรรคผลเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะจัดการอะไรกับมัน มันต้องเป็นวิธีที่จะเพื่อให้รู้จักมัน รู้จักจิต ให้มันแจ่มแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าสภาวะ นะ สภาวะของจิตทั้งนอกทั้งในเลย เพื่อจะเห็นจิตจิตในจิตอันนี้คำในพระไตรปิฎกมีนะ คำที่พระเจ้าตรัสว่าเธอจงตามดูจิตในจิตเนี่ยมีนะคำในเนี้ย อ่านแล้วที่แรกอ่านแล้วไม่เข้าใจ นะคะตอนนั้นยังไม่ได้ปฏิบัติ เรียกว่าสุดนะ ก็คือดูจิตที่มันอยู่ภายในจิตนอกนั่นแหละ จิตนอกที่มันห่อคลุมไว้พระเจ้ายังบอกแล้วให้ดูเธอจงตามดูจิตในจิต เธอจงดูเวทนาในเวทนามีหมดเลยนะ มันมีเวทนานอกเวทนาใน ไอเวทนานอกก็คือความเจ็บที่อยู่ภายนอกเจ็บเข่าปวดมากเลยที่แม่ชีเป็นอะ เวทนาในมันเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกตัวใน จิตในก็คือมันจะมีความรู้สึกแบบ ไม่โฟกัส มันก็เหมือนไม่ได้ปวดแต่ตัวนอกปวดมาก ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้วแต่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ เราไปดูพระไตรปิฎกแล้วก็ตีความหมายไว้ ตีความหมายไปยุ่งยากเยอะแยะไปหมดเลย มันเลยยาก พระเจ้าสอนจริงๆพระเจ้าสอนตรงมาให้ดูจิตในจิต เห็นไหม เราดูจิตในไงจิตในจิตซึ่ง ไอ้ตัวนอกเราก็เรียกจิตอะแต่มันอยู่ข้างในจิตอีกทีหนึ่งไง ก็คือดูจิตในแหละที่มันอยู่ภายในอะ ที่มันอยู่ภายในจิตนอกจิตในที่มันอยู่ภายในจิตนอก ถ้าเราดูแบบนี้มันจะ พัฒนาโดยตรงเข้าสู่สภาวะ แห่งการพัฒนาโดยตรง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่บรรลุอะดูแบบนี้นะเห็นแบบนี้นะ แบบดูปุ๊บอย่างยกตัวอย่างคุณแม่ชีนั่นน่ะเนี่ย เรียกว่าไม่ต้องกลัวไม่บรรลุเลยเนี่ย คือเห็นเลย ก็บอกลืมตาก็เห็นเนี่ยมันก็อยู่กับเราตลอดไม่เห็นมันมีอะไรนั่นน่ะเขาก็ว่าอย่างนี้นะ มีหลายคนนะพูดแล้วก็เห็นอยู่นะไม่เห็นมีอะไรนะคะ คือเขาจะเอาให้มันมี ถ้าดูแบบนี้เป็นปกติ ลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็น มันปรากฏอยู่เฉพาะหน้า นี่เขาสภาวะดีเนี่ย เป็นปัจจุบันนี่แหละ จิตจะพัฒนาเข้าถึงความเป็นอริยะแน่ไม่เหลือเลย เราไม่ทำแต่แล้วนะคะโสดาบันยังต่ำไปด้วยซ้ำไปโสดาบัน บางท่านก็ ไม่รู้จักจิตด้วยซ้ำสมัยที่แม่ชีบรรลุโสดาบันแม่ชีไม่รู้จักหรอกจิตนอกจิตในไม่รู้ ตอนสมัยที่บรรลุโสดาบันน่ะ ไม่รู้เรื่องจิตนอกจิตในจิตเฉยจิตอะไรไม่รู้เรื่อง แต่บรรลุโสดาบันพอปฏิบัติ สายสุทธวิปัสสนามันบรรลุด้วยปัญญานะคะมันคนละอย่างซึ่งมันลำบากมาก สภาพจิตที่มันตั้งมั่นแล้วก็มีปัญญานั่นแหละไม่ได้บรรลุเพราะการดูจิตอย่างนี้ มันยาก มันยากกว่าแบบนี้เยอะ เสียเวลาไป4 เดือน อดหลับอดนอนนอน4 ทุ่มตื่นตี 3นะคะตื่นตี 2กว่าด้วยบางทีตี 3ก็ต้องมาศาลาแล้ว4 เดือน มันรู้แค่โสดาบัน เนี่ย ถ้าคุณแม่ชีนี่ต่อยอดนะแป๊บเดียวแหละเขาไปเร็ว เขาเห็นแล้วเขาโชคดีแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าเขาโชคดี เนี่ย สมัยก่อนถ้ามีคนบอกให้แม่ชีดูจิตแม่ชีก็ ดูแน่ๆเลย เนี่ย แต่อย่างว่าแหละมัน เรียกว่าแต่ก่อนมันยังไม่มีวิธีนี้นะมันก็อาจจะเป็นวิบากของเราก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องเอาวิชาความรู้อะไรทั้งหลายหลายหลายอย่างแหละมาประยุกต์มาสอนพวกท่าน มันก็เลยมีประสบการณ์ ก็ล้มลุกคลุกคลานไปเรียกว่า เจอยากก่อน แล้วก็ ค่อยมาเจอง่าย มันจะได้เห็นความแตกต่างจะได้รู้ว่า เรียกว่ายาก เรียกว่าทำไปมันเหนื่อยนะ แล้วมันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านี้อย่างที่บอกนี่แหละค่ะ ถ้าสมมติของ วิธีของแม่ชีมันไม่มีจริงทำไมคุณแม่ชีนี้เขาเห็นแล้ว แต่เขาไม่ยอมต่อยอดเขาบอกลืมตาเขาก็รู้จิตนิ่งจิตเฉย หลับตาจิตมันก็เฉยไง มันก็ไม่เห็นมีอะไร เขา ติดรูปแบบ3 ปีที่เขาอยู่กับรูปแบบเขาจะต้องมองว่ามันเขาจะปรุงแต่งไงปรุงแต่งว่ามันจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนที่อาจารย์อุดรท่านเป็นเหมือนกันท่านก็เล่าให้ฟัง นะคะสรุปก็คือว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยมันจะเป็นตัวบรรลุธรรม นะเพราะกิเลสมันเกิดที่จิต และกิเลสจริงๆมันอยู่ที่จิตนอกนะ ถ้าเราดูจิตในเราจะไม่เห็นกิเลส จิตนอกเราจะเห็นกิเลส แต่เป็นบางครั้งบางคราวเหมือนกันนะ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้า จะพัฒนาจิตนอกมันต้องประคอง เนี่ยเราอย่างเราไปปฏิบัตินั่นแหละต้องประคองต้องใช้สมาธิกับจิตนอก ไม่ใช่จิตในนะจิตในไม่ต้องใช้อะไร จิตในไม่มีทั้งสติและก็สมาธิมันไม่มีนะไอ้ตัวในเนี่ยไม่มีนะ ที่เราใช้สติสมาธิมันเป็นตัวนอกเราทำขึ้นมา เราเข้าไปดูเนี่ยเราก็ทำขึ้นมาเพื่อจะให้เห็นมันแรกๆเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นจิตล้วนๆตัวนี้มันเป็นลักษณะรู้ เขาเรียกว่าธาตุรู้ แล้วมันก็จะบันทึกในตัวเสร็จสรรพเลย คือมันทำหน้าที่รู้และบันทึกเท่านั้นไม่มีการปรุงแต่งต่อยอดใดๆทั้งสิ้น แต่เพราะมันมาอาศัยขันธ์ห้าอยู่ไง มันก็เห็นสภาพจิตตัวนอกขึ้นนะคะ มันเกิดสภาพจิตตัวนอกขึ้น มันจึงแบบมีการปรุงแต่งต่อยอดตีความหมายใส่สมมุติลงไป เวลาเราจะพัฒนาให้เข้าถึงวิมุตติอ่ะมันก็ต้องเดินผ่านไอ้ตัวนอกนะ จะเข้าถึงวิมุตติอ่ะมันต้องผ่านตัวนอก จิตในเนี่ย ซึ่งไอ้ตัวนอกเนี่ยมันจะชินกับวิสมมุติ เมื่อเราจะเข้าถึงจิตในเนี่ยมันต้องพัฒนาแต่ตัวใน เราจะพัฒนาจิตเราจะเข้าถึงจิตในมันเราต้องพัฒนาตัวในอย่างเดียว แล้วเข้าถึงวิมุตติเนี่ยจะง่ายกว่ากันเยอะเราต้องพัฒนาตัวใน จริงๆเขาก็บอกว่าที่ส่วนใหญ่ที่เราทำส่วนใหญ่น่ะเราไปพัฒนาตัวนอก ซึ่งมันยากมันไม่ใช่ไม่ถึงนะมันยาก การทำสมาธิใช้สติสมาธิมันเป็นตัวนอกหมดเลยนะ แต่ทีนี้ว่าใช้สติสมาธิน่ะเราเน้นเข้าไปที่ตัวไหน นะคะ มันจะง่ายกว่า เพราะตัวในมันไม่เอาสมมุติมันไม่ยึดสมมุติมันไม่ติดกับสมมุติ เพราะจิตตัวในมันไม่ติดสมมุติแต่มันอาศัยจิตตัวนอกอยู่มันอยู่ด้วยกัน ไอ้ตัวในนะมันไม่ติดสมมุติแต่ตัวนอกมันติดสมมุติสมมุติหมดเลย แต่ตัวในมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมมันอยู่กับไอ้จิตตัวนอกใช่ไหมมันก็อห่อหมกไปกับจิตตัวนอกนี่แหละ มันโยงใยกันมันเป็นเหตุปัจจัยของกันและกันนะ มันมีทั้งแบบ เรียกว่ามันจะแบบทิ้งอันใดอันหนึ่งไม่ได้ เรียกว่า ถ้าขันธ์ห้าไอ้ตัวนอกอ่ะเป็นขันธ์ห้าน่ะ มันไม่มี เรียกว่าตายไปแล้วอะ ขันธ์ห้ามันก็ไม่มีใช่ไหมจิตตัวในมันก็อยู่ไม่ได้นะ มันอยู่กับขันธ์นี้ไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนขันธ์ นะคะ แต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่นะมันก็อาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีจิตในจิตนอกก็อยู่ไม่ได้ นะคะ มันเป็นเรื่องของชีวิตมันโยงใยกัน แต่เวลาจิตมันจะพัฒนาเนี่ยมันสามารถพัฒนาโดดๆของมันได้ไอ้จิตตัวในเนี่ยถ้าไม่มีจิตนอกมันอยู่ไม่ได้ เพราะมันอาศัยอยู่ อาศัยขันธ์ห้าอยู่ด้วยกัน แต่เวลามันพัฒนามันจะอยู่ของมันคนอยู่โดดๆด้วยตัวมันเอง นะคะ มันนิ่งมันเฉยโล่งว่างแบบโดดๆแล้วมันเป็นธรรมะของจริงธรรมะของจริงมันจะเดี่ยวเดี่ยวโดดๆไม่มีคู่ ค่ะ แต่ถ้าของปลอมจะเป็นคู่ ตัวนอกไงมีดีมีชั่วมีกุศลอกุศลบุญบาปทุกข์ ตัวนอกหมดเลย มีวิมุตติกับสมมุติด้วยนะ เฉพาะตัวนอกนะ เนี่ยจะเห็นว่าแม้แต่วิมุตติเรายังต้องสมมุติมาเลย สมมุติว่ามันเป็นวิมุตติเนี่ย ในสภาวะจริงๆไม่มันไม่เรียกว่าอะไรถ้ามันถึงสภาวะจริงเนี่ยมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ก็มันก็ต้องใช้บัญญัติช่วยก็เรียกวิมุตติกันแล้วกัน เนี่ย ถ้ามาถึงตรงเนี้ยมันจริงๆถ้ามาถึงความจริงอ่ะมันหายสงสัยนะไม่จบมันจบเลย ไม่มีอะไรสงสัยเลย เนี่ย สภาพที่จิตมันเข้าถึงวิมุตติอ่ะมันคือจบสมมุติ ยุติเลย เรียกว่ามันก็ต้องพัฒนาแต่ตัวไหน ดังนั้นถ้าใครจะเห็นจิตตัวไหนก็คือความโชคดีเขาโชคดีแล้ว เนี่ย ตอนนี้ท่านเห็นไหมเห็นจิต เรียกว่าจิตเป็นยังไง อ่ะย้อนถามมาถามพี่เล็กอีกแล้ว ตอนนี้จิตเป็นยังไง เนี่ยให้ดูอย่างเงี้ย ก็เหมือนว่าแซะเข้ามาเรื่อยๆค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆเลย
ไม่รู้จะตอบยังไงค่ะมันก็ฟังแม่ชีเฉยๆกำลัง
เฉยๆนะ ก็ตอบว่าเฉยๆ
สนใจฟังแค่นั้นเองค่ะ
นั่นแหละมันก็เฉยมันฟังไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปแล้วมันก็เฉยเองแหละ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะ พี่เล็กต้องการอะไรในชาติเนี้ย เนี่ยมานั่งฟังธรรมนั่งอะไรเนี่ยต้องการอะไร
ต้องการ
พูดมาเลยไม่ต้องคิดว่าคนอื่นก็จะอะไร
<chuckles>
ต้องการนิพพาน
ไม่ ก็ค่ะ
นี่แหละก็ทำอย่างนี้แหละมันก็จะได้ไปไว
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้นะคะต้องทำจริงๆนะเรียกว่าอุชุไอสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนต้องแบบเสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะว่าอะไร ชีวิตเรามันไม่แน่นอนนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เราไม่รู้จะมีลมหายใจหรือเปล่านะ คืออย่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า เราท่านจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพาน เป็น คำสอนสุดท้าย
อืม
ขอให้พวกท่านอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากที่ พูดง่ายเดี๋ยวแม่ชีจะจบแล้วเดี๋ยวฟังธรรมจากหลวงพ่อต่อก็ให้พวกท่านปฏิบัติ ถ้าใครง่วงก็นอน ก็ไม่ต้องไปฝืนมัน ง่วงนอนดีกว่า ปวดหัวเป็นไข้พักผ่อนดีกว่า แต่ถ้าจิตมันตื่นฟังธรรมมันตื่นนะเอาเลย ปฏิบัติเลยค่ะ จิตมันตื่นแล้วว่าบางทีมันฟังธรรมแล้วจิตมันตื่นนะ หรือว่าแม่ชีอธิบายให้คุณแม่ชีนั่นน่ะ ที่มาอยู่กับแม่ชีน่ะ แม่ชีจิตตื่นคืนนั้นไม่ได้นอนเลยค่ะ ไม่ได้นอนเลยเพราะจิตมันตื่นมาพูดธรรมะให้เขาฟัง เนี่ยมันตื่น เพราะจิตตัวนี้มันเป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่น
อืม
นะคะใครยังไม่ถึงตรงนี้ก็เหลือเบิกบานอย่างเดียว เราก็ไปต่อยอดให้มันเบิกบานก็จบแล้ว เรียกว่าจิตมันเป็นพุทโธแหละผู้รู้ผู้ตื่น เนี่ยมันมีแค่3อย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมี3อันนี้แหละ คนที่เขาจะบรรลุธรรมอ่ะเขามีจิตเป็นพุทโธทุกคนแหละ เขาผ่านการรู้การตื่น เบิกบานกันทุกคน ถ้าจิตมันตื่นก็ดูจิตเลยตอนนี้ถ้าจิตใครตื่นนะดูจิตมันเลยพี่หลังจากจบจากแม่ชีหรือฟังธรรมเสร็จเนี่ย ถ้าวาสนาบรรจบก็ มันก็พร้อมจะเบิกบานแหละบรรลุธรรมภายในวันนี้นี่แหละ นะคะ มันน่าเสียดายไหมที่เล่าให้ฟังของคุณแม่ชีนั้นแม่ชีเสียดายมากเลย แต่ไม่รู้จะทำไงเขาแป๊บเดียวเอง เขาบอกว่าไม่รู้มันเป็นอะไรเมื่อวานอยากกินมาแต่อุตส่าห์เด็ดมา วันนี้ไม่อยากแล้วแล้วก็มองเห็นว่าจิตมันบอกว่า มันไม่มีอะไรเที่ยงจริงเลย อยากแล้วก็ไม่อยาก มันเราก็บอกว่าเนี่ยจิตมันสอนเรานะ จิตมันสอนแล้วมันกำลังเดินทางเนี่ยตัวมันไม่นานหรอกตัวเองเนี่ย เพราะว่าอินทรีย์แก่กล้าขนาดนี้ เขาเหมือนเขา มันไม่ใช่เขาก็อยากจะติดตามรูปแบบเขาไม่มั่นใจ ว่ามันใช่เหรอเพราะว่า คือความที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วมันจะบรรลุได้ยังไงเขาว่าไง นะ ก็ เราก็ต้องปล่อยไปแล้วเขาก็ไปเริ่มใหม่ตรงนู้น แล้วมันก็เหมือนที่งุยเตาอูนั่นแหละ แต่คิดว่ามันไม่น่าอาจจะมีอะไรขัดขวางแล้วเพราะว่าเขาผ่านการอธิษฐานถอนคำอธิษฐานแล้วคุณพจน์หยุดเลยค่ะไม่ชี้จบแล้ว